เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ตอน โทรศัพท์จากเบอร์ที่ตายไปแล้ว ค่ำคืนนั้น เด็กสาวนักเรียนกำลังตั้งทำการบ้านในห้องที่เงียบสงัด เสียงดินสอขีดเขียนคือสิ่งเดียวที่ได้ยิน แต่แล้ว เสียงริงโทนมือถือก็ดังขึ้นมา เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอ คือเบอร์ของเพื่อนสนิทที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวาน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา มือสั่นไม่หยุด แต่ก็เผลอกดรับสาย โดยไม่รู้ตัว เสียงหายใจขาดขาดหายหายๆดังลอดออกมาในความเงียบ เธอฟังฉันดีๆ อย่ามาที่งานศพพรุ่งนี้นะ เธอถามทั้งน้ำตา ทำไม ทำไมถึงพูดแบบนั้น เสียงนั้นสั่นเครือ ก่อนจะพูดช้าๆ ชัดๆ เพราะมันไม่ใช่ฉันที่จะไปที่นั่น ทันใดนั้น เสียงก็เงียบลง สายถูกตัดไป เหลือเพียงเสียงสัญญาณว่างวนซ้ำในหู แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน คือมือถือในมือตัวเอง แบตเตอรี่หมดไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว